คงจะพอจำกันได้นะคะ เมื่อประมาณ หนึ่ง ปีก่อนค่ะ เอิญแล้วก็ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เคยพาผู้ชมผู้โชคดีไปศึกษาดูงานกันที่เกาหลีใต้นะคะ ซึ่งในครั้งนั้นค่ะ เราก็ได้พาไปชม Smart Classroom ที่เกาหลีกันด้วย และในตอนนี้นะคะ ที่ประเทศไทยของเราเองค่ะ ก็มี Smart Classroom ในรูปแบบนี้เกิดขึ้นแล้วที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งทีมงานของเราค่ะ ก็ได้ไปร่วมชม Smart Classroom ที่เพิ่งเปิดตัวกันที่มช.มาแล้วนะคะโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Enconcept E-Academy จัดทำขึ้นในชื่อ CMU Smart Classroom ค่ะ หรือว่าห้องเรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ภายในห้องเรียนจะถูกออกแบบโดยคำนึงถึง right environment หรือว่าการมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ด้วยการจัดแสงสีเสียง อุณหภูมิของห้องที่เหมาะกับผู้เรียนค่ะ ซึ่งวิจัยกันมาแล้วนะคะ ว่าจะทำให้สมองของผู้เรียนเนี่ยตื่นตัวแบบผ่อนคลาย เรียนได้ดีมีประสิทธิภาพค่ะ อุปกรณ์ในห้องเรียนก็ประกอบด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลายนะคะ ทั้ง Interactive Whiteboard ที่เป็นทั้งกระดานเขียนปกติ แล้วก็สามารถนำเสนอสื่อต่างๆ ซึ่งนักเรียนจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูผู้สอนได้ ผ่านทางแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ รวมไปถึง clicker ที่สามารถกดตอบคำถามที่ผู้สอนถามได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการออกแบบเนื้อหาการเรียนให้เหมาะสมกับตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีกล้องที่บันทึกการเรียนการสอนในห้อง และยังสามารถสื่อสารสดๆกับผู้สอนที่อยู่คนละสถานที่กันได้อีกด้วย ครบวงจรเลยละค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคแห่งดิจิทัลอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันก็คือมี gap หรือช่องว่าง ระหว่างโลกที่อยู่ข้างนอก ซึ่งเด็กจะอยู่รอบล้อมด้วยดิจิทัลตลอดทั้งวัน กับโลกในห้องเรียน ซึ่งจะบอกว่า เฮ้ยทำไมฉันต้องโดนริบดิจิทัลด้วย Smart Classroom จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าโลกข้างภายในและภายนอกเนี่ยเป็นโลกที่เป็นโลกที่ seamless ไร้ขอบเขตนะคะอาจารย์เองก็ต้องตื่นตัวทำให้การเรียนการสอนมีความสนุกสนานแล้วก็ relax ขึ้นค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการศึกษานะคะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจกันค่ะ นิสสันจับมือกับ นาซา ร่วมกันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ โดยมีแผนต่อยอดไปใช้งานในการสำรวจดาวในอวกาศ เก็บตกจากงาน ซี อี เอส สองพันสิบห้า กับแกดเจิตในชื่อ Nixie ที่เป็นกล้องสวมใส่ที่ข้อมือ แต่สามารถแปลงร่างเป็นโดรน บินขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงได้ ถ่ายภาพเซลฟี่ได้สบายๆ พร้อมโอนรูปเข้าสู่สมาร์ทโฟนได้ทันที ไลน์ปล่อยแอปพลิเคชัน Community ใหม่ ให้ผู้ใช้สามารถเลือกโพสต์สติกเกอร์ พร้อมสร้างข้อความบรรยายสติกเกอร์ได้ตามใจชอบ เพื่อแชร์ให้เพื่อนเห็นหลังปล่อยเวอร์ชันสำหรับ iOS มาแล้ว ล่าสุดปล่อยเวอร์ชันสำหรับ Android สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม เช่นเคยนะคะ และช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ กลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงหน้าค่ะ